สวัสดีครับ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ก็ มาพบกันอีกในคลิปหนึ่ง ซึ่งผมเป็นข้าราชการครูบำนาญนะครับเกษียณก็ เป็นสิบปีละ ก็ได้เอา พระ ทั้งเกจิและครู นะครับ ทั้งเนื้อดินเนื้อชินเนื้อชินเงินนะครับเนื้อตะกั่ว หลายยุคหลายสมัย เพราะว่าผมมีพระ ทั่วประเทศจึงใช้คำว่ารายการกล้องส่องพระสยามเดี๋ยวมาชมกันเลยครับว่า วันนี้ผมเอาพระอะไรมาให้ท่านชม ครับคลิปนี้ก็มาพบกับ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กันต่อนะครับ นี่มีทั้งเนื้อชินและเนื้อดิน พระพิมพ์นี้ก็เรียกว่า พระอู่ทองท้องช้างนะครับของ ลพบุรี ก็ฟังประวัติ คร่าวๆนะครับก่อนที่จะดูเนื้อกัน พระอู่ทองท้องช้างเนี่ย นะครับ พบที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรีซึ่งเป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ในสมัยรัชกาลที่ห้า เป็นพระเครื่องที่ได้รับอิทธิพลศิลปะ ของขอม เพราะว่าประวัติศาสตร์ ได้จารึกไว้ว่าขอมเคยปกครองเมืองลพบุรีนะเพราะฉะนั้น พระ ที่ลพบุรีกุนี้เนี่ย ก็ ก่อนสุโขทัยนะ เพราะว่าน่าจะ เป็นพันปีนะ แล้วก็ได้ค้นพบพระ ในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่มีหลายพิมพ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือพระร่วงหลังลายผ้าแล้วก็หลังรางปืน แล้วก็พระหูยานนะครับ ของลพบุรี ซึ่งทั้งสองนี้ก็ได้ถูกจัดอยู่ในพระเครื่องยอดขุนพลเนื้อชิน เนื่องจาก พุทธานุภาพหรือพุทธคุณเนี่ยทางด้านคงประพันธ์ชาตรีแล้วก็มหาอุด ใน ผู้ที่สะสมพระ นะครับ ก็มีความศรัทธากันมาก แล้วก็มีอีกพิมพ์หนึ่งที่บรรดาพระเครื่อง ที่พบจากกุวัดพระศรี มหาธาตุนี้ก็ได้แก่พระอู่ทองท้องช้าง เอ่อเป็นพระเนื้อ ชิ้นเงินและก็เนื้อดินนะ เป็นศิลปะ แบบ อู่ทองเขมร ปางมารพิชัย ลักษณะ คล้ายๆแบบผมหวีนะ บางคนก็เรียกว่าพระอู่ทองสุวรรณภูมิ แล้วก็ เรียกกันไปเรียกกันมาก็สับสน เพราะพระที่เรียกพระ อู่ทองสุวรรณภูมินั้นเป็นพระเครื่อง อีกแบบหนึ่งที่คล้ายคลึงกับพระอู่ทองท้องช้างแต่พบจำนวนน้อยมาก พระยุคนี้ จะคล้ายจะกับ พระหูยานนะฮะ แล้วก็ที่มีน้อยแล้วก็ราคาแพง นักนิยมพระก็เลย หันมาเอา พระอู่ทองท้องช้างเนี่ยไปแทนพระหูยาน ซึ่งราคา นิยมกันก็ถูกกว่าพระหูยาน หลายเท่านะครับ แล้วแต่ก็เป็นพระที่ ค้นพบในยุคเดียวกันก็เลยเอามาแทนพระหู พระหูยานได้นะครับ ก็ พุทธคุณทางด้านแคล้วคลาดคงกระพัน พระหูยานนั้นก็มีครบเครื่อง นะพระอู่ทองก็เช่นเดียวกัน ในนักเลงพระหรือผู้ที่ เอ่อเอาไปใช้ หรือไปขึ้นคอกันนะ ครับก็อันนี้เป็นประวัติคร่าวๆของ พระ อู่ทองท้องช้างของลพบุรีวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ ครับเดี๋ยวมาชม เนื้อชิ้นเงินกันก่อน นะนี่เนื้อชิ้นเงินเห็นไหม จะ เป็นภาพที่สวยนะ เนี่ยหน้า อู่ทอง นะคล้ายๆผมหวีนะฮะเนี่ย นะครับ แล้วก็มีสร้อยสังวาลด้วย อ่า มีเส้น ครับ นี่ก็อีกองค์หนึ่ง สีผิว ไม่เหมือนกันเพราะว่าการเก็บฮะอยู่ที่การเก็บที่ได้มาจาก กรุด้วยนะครับ นี่ก็เป็นพระ มรดกจาก จากปู่จากพ่อ มาถึงรุ่นผมนะฮะ ก็มี หลาย กุทั่วประเทศนะฮะ คุณปู่คุณพ่อเขาเก็บไว้อ่านี่เนื้อดินนะนี่เบามาก อันนี้จะเป็นการลงรักนะครับเนื้อดิน เนื้อดินเผา กุเดียวกันครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุของ ลพบุรี สวยเป็นพระที่สวยแล้วเบามากนะฮะเนื้อดินเนี่ย นะครับ เนี่ย เนี่ยครับ เหมือนเหล็กเหมือนหินเคาะกัน กระทบกันนี่แกล้งแกล้งแกล้งเลยนะครับสวย นะครับน่าใช้ เพราะว่าบางคนเนี่ยเอาไปแทนเลยฮะไปแทน หูยานลพบุรีเพราะว่าหูยานลพบุรีราคาสูงนะฮะ ครับก็พูดโทรมาพูดมาคุยกันครับกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ เบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับนะมาแบ่งปันกันได้ ในราคาย่อมเยา ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้กับผู้ที่ชื่นชอบ เรื่องพระนะการดูเนื้อพระมันก็ไม่ยากนะ เรารู้ว่า กี่ปีแล้วก็เอาไปเทียบกับ โบราณสถาน ที่นั่นแหละนะฮะ ถ้าใครไม่มีโอกาสที่จะได้ไป ก็เอา ที่มีเจดีย์ นับเป็นร้อยๆปี ก็มีอยู่ทุกภาคครับไม่จำเป็นว่าจะต้อง เป็นของลพบุรีก็จะไปเทียบกับลพบุรีไม่ต้องฮะ ถ้าคนอยู่โขทัยก็ไปเทียบกับโบราณสถานวัตถุนะฮะมีทั้ง เมืองเก่าสุโขทัยอำเภอเมืองแล้วก็ศรีสัชนาลัยสวรรคโลกมี ทั้งแถวอีสานก็พวกแถวนาดูนนะบุรีรัมย์ เยอะฮะนะเอาไปเทียบกับ อิฐ ที่สร้าง นะถ้าเนื้อดิน ถ้าถ้าเป็นเนื้อโลหะ เนื้อชิ้นนี้ก็ไป เทียบกับพวก เหล็กตะปูที่สร้างบ้านกัน ไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีตั้งแต่รุ่นรุ่นปู่ นั่นนะไปเทียบดูนะครับ ก็จะรู้ แต่ทีนี้มันมีเครื่องตรวจวัด แต่มันต้องเสียเงิน นะและอีกอย่างนึงก็ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนมั่งเพราะฉะนั้นก็ให้เทียบแบบนี้ที่ผมบอกนะครับ โทรมาพูดมาคุยกันนะครับกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ครับ